โอ้ปลากระเดิดขึ้นใหญ่เนี่ยตัวนี้
อันนี้ปลายาเม็ดบอกเออ
จาระเม็ด
ปลาจาระเม็ด
เจ็ดกิโลพอดีเลย
เจ็ดกิโล
เออ
อันนี้มาอีกแล้วครับผม ตัวครึ่งครับผม
สวัสดีครับ ทุกท่านครับวันนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศของการหว่านแหลงปลานะครับ บ้านสระภูมิตำบลหัวเสืออำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับ หมานหรือบ่หมานไปเบิ่งกันนะครับ พี่น้องครับ โอ้เดี๋ยวปลาตอง โอ้ปลาตะเพียนเนาะ อืม โอ้ปลาบอนมังหันนั่นเอาแม่ มันหันมันบอนขึ้นมังหันนั่น
เอาไม่ตัวนึงเลย
โอ้ปลาใหญ่ได้แล้วนั่นพี่น้อง
เขาจะมีคนจดอยู่ตรง
เก้าเก้าโลกว่าปลาจระ
หน้าประพิธี
ครับ
เออแค่ เฮ้ยแค่แพงแค่แพง
แต่บุ้งไหวหลายคนโลก
มันตรง อืม โอ้ปลาตะเพียนเนาะใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ โอ้ได้ได้ปลาตะเพียนกำลังโตงามๆเลย อืม
แล้วผมเข้าไป
อืม
ปลาบึกตัวหนึ่งก็พันสี่
ครับ ครับ
เจ็ดแล้วไปตรงนู้นด้วย สดอยู่ตอนปล่อยปลา
บ่
แต่มันก็ไม่
ครับอย่าให้เกินห้าโมงเดี๋ยวเอามาชั่งครับผม ครับ ได้ยินว่าได้ตัวใหญ่นะครับ ทางโน้นนะครับ เป็นอาหารลูกหลานอยู่ ข้างหลังผม
เกิดมาคนดินต่อสู้หากินเป็นดินกันดารคนอีสานจากบ้านลาทุ่งเข้าสู่งานที่เป็นหลักต้องลายจับเตือลาบ่อยเอาเหลือเองไม่ต้องมาออกความสงสารมือป้าน้ำตาชีวิตดอยป่า อยู่เมืองร้อยเกินสาวใดไม่แล พ่อแม่สัญญาเกิดมา ผมไปฝากคนดีลำเด่น อาจารย์บ่งชี้ยังไม่ดังโด่งผมคงสิ้นดีกลับมา อ้อนบอกมาเด่นผมไม่เคยเป็นคนดังลืมตัวคนใกล้ใจช้ำย้ำกระชับมิตรเป็นสิ่งดลจิตเกิดไว้เหนือหัว นี่ก็เดินแล้วคนดี
ครับ
ยัง
สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มันหมา
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของการหว่านแหลงปลาบ้านสระภูมิ ตำบลหัวเสืออำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ
เจ้าชู้ประตูดินผมไม่ได้ซื้อกลางกินแค่อยากจะกีข้าวของได้กลางถามเนื้อความในใน